ลัคนาราศีใดกันที่ตอนนี้เรื่องของคุณไปอยู่ในหัวของเขาหนักมาก เอามาดูเป็นยังไงบ้าง มาดูกันค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เขาอาจจะเคยเป็นคนที่ทำให้คุณน่ะตั้งคำถามกับคุณค่าของตัวเอง ตอนที่คุณน่ะอยู่ในความสัมพันธ์กับเขามาหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ เช่นฉันดีไม่พอหรอ เออ ฉัน ฉัน ทำไมเธอถึงต้องทำอย่างนี้กับฉัน อะไรสักอย่างที่แบบคุณสงสัยในคุณค่าตัวเอง เผลอๆคุณอาจจะแบบรู้สึกแบบว่า เออ ฉันมันคงไม่ได้เรื่องจริงแหละ ฉันคงไม่ดีพอจริงแหละ เขาถึงทำอย่างนั้นอย่างนี้กับฉัน คืออาจจะถูกการมีอยู่ของเขาอะค่ะ ไปลดทอนคุณค่าคุณโดยที่คุณก็แบบงงเหมือนกันนะ ทั้งที่จริงก่อนหน้าที่คุณมาเจอเขาเนี่ย คุณไม่ใช่คนแบบนี้ด้วยซ้ำนะคะ อืม เป็นคนที่เคยทำให้คุณน่ะเชื่อมั่นว่ารักเนี่ยจะเป็นรักสุดท้ายอะไรประมาณเนี้ยนะคะ หรือเขาทำให้คุณเชื่อมากว่าเนี่ยเขาตั้งใจที่จะมีคุณจริงๆในชีวิตนะคะ เออ แต่เขาคือคนที่ทำให้คุณน่ะสูญสิ้นศรัทธาและความเชื่อมั่นในความรักนะคะ มากๆ และบางคนคุณอาจจะมีปัญหาเรื่อง trust issues ความไว้เนื้อเชื่อใจคนจากคนคนนี้ก็ได้ คือไม่กล้าเชื่อใครแล้ว ไม่กล้าให้ใจใครอีกแล้วเนาะ อืม เขาหรือเธอคนเนี้ย ตอนเนี้ยนะคะ เขาอาจจะแบบเก็ตแล้วกระจ่างใจแล้วว่า ตอนที่มีคุณอยู่อะมันดีแค่ไหน แต่ตอน แต่ แต่ แต่ก่อนนะคะ อาจจะแบบมืดบอดมองไม่เห็นนะคะ เออ สายตาพร่ามัวไม่เห็นคุณค่าของคุณ ตอนเนี้ย พอมันมีการที่จบพังห่างเหิน แยกย้าย เริ่มกระจ่างใจนะคะ ถึงความสำคัญในการมีอยู่ของคุณในชีวิตเขา บางคนนะคะ อาจจะมีอะไรที่ค้างใจที่เขารู้สึกว่าเขาอยากจะเคลียร์กับคุณด้วยนะ นะคะ อืม เขารู้แล้วว่าคุณคือคนที่รักเขาและปรารถนาดีอย่างไม่มีเงื่อนไขจริงๆ แต่ว่าเขาหรือเธอคนนั้นอาจจะแบบเคยแบบพ่ายแพ้กับกิเลสหรืออะไรหรือแรงเย้ายวนบางอย่างอะที่ทำให้เขาอะค่ะ ต้องย้ายใจไปจากคุณ บางคนอาจจะไกลกัน แล้วตอนนี้เขาไม่รู้เลยว่าคุณน่ะไปเริ่มต้นใหม่กับใครยัง หรือใจของคุณยังอยู่ที่เขาไหม หรือว่าใจของคุณเนี่ยย้ายออกจากเขาไปแล้ว ถ้าไกลกันเนี่ยเหมือนเขาอยากจะเดินทางมาหานะ เหมือนแบบบางคนอาจจะผ่านเวลาไปเนิ่นนานแค่ไหน แต่เขาไม่เคยเอาเรื่องคุณออกจากหัวได้เลยนะคะ ลัคนาราศีอาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ได้นะนะคะ นับทุกแบบบอกไว้ก่อนเนาะนะคะ Aries เมษนะคะ เมษ Aries เมษนะคะธาตุไฟนะคะ Scorpio นะคะพิจิกธาตุน้ำ Sagittarius นะคะธนูธาตุไฟ Pisces นะคะมีนนะคะธาตุน้ำน้ำกับไฟนะคะอาจจะมีคนที่เกิดวันอังคาร วันพฤหัส วันเสาร์นะคะมีวันพุธนะคะหรืออาจจะมีคนที่เกิดนะคะสอง สิบสอง ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองนะคะสาม สิบสาม ยี่สิบสาม แล้วก็สามสิบเอ็ดนะคะห้า สิบห้า ยี่สิบห้า เจ็ด สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดนะคะวันที่สิบและอาจจะมีเดือนนะคะสำคัญที่เกี่ยวข้องเนาะนะคะคุณกับเขาเดือนเกิดเดือนพิเศษเดือนครบรอบอะไรก็ตามแต่นะคะมีเดือนมีนาคมเดทแรกหรือเปล่านะคะพฤษภาคมเอ่อกรกฎาคมนะคะเมษายนตุลาคมและธันวาคมนะคะอาจจะเป็นเดือนเกิดก็ได้เนาะมีตัวอักษรหลอนใจที่เกี่ยวข้องชื่อเล่นชื่อจริงหรือปัจจัยอื่นๆในการใช้ชีวิตอาจจะเป็นยี่ห้อรถนะคะมี A นะคะมีตัว M อืมมีตัว U มีตัว W นะคะแล้วก็มีตัว X X ex boyfriend ex girlfriend ex คนรักเก่า ex husband ex wife หรือใครบางคนอาจจะชอบวงดนตรีญี่ปุ่น X Japan หรือเปล่านะคะก็เป็นแรนดอมสุ่มไม่รู้เรื่องของใครกันเอ่ยหากอยากได้เรื่องของตัวเองทักเข้ามาได้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ